นะครับ ตอนนี้ก็ผสมปูนอยู่นะครับ เทคานนะครับ เทคาน <laughs> นะครับลุงหว่างก็จะไม่ได้พูดได้คุยเยอะนะครับ ให้ภาพบรรยายเอา เมียนบ่ล่ะ บ่ โอ้เขาทาเขาทาเพิ่นบ่ เขาเห็น เขาทามาไว้ท่าขาดปีนา
เออ
บ่
หน้าโบราณ ท่านได้กิน น้อย
คนละด้านคนละด้านเนาะ
เออ
ฮะ มีหลี
โอ้ โหไปเลย โหไปกินเหรอ กินเหรอ
เออ
เต็มร้อยแท้อยู่ แต่
ฮะ มีหลี
พอดีที่เข้าไปแล้ว
ฮะ ค่าขี้ดินมาเลย ยามเฮาไอ้หินเชื่อได้ ว่า หมาคนไทยเป็นก้อนเลย ดำปิ้มเลย แข็งไอ้เนาะ ขี้เท้าได้เขาเอ็น
นะ
ขี้เท้าได้
ใช่ป่ะเราเนี่ย
ไม่แม่นบ่
เออ เลยกี่เท้า
หิน หินบ่ ไม่แม่นเนาะขี้เท้า เนี่ยเนี่ยน้ำเท่าไหร่ เนี่ยน้ำเท่าไหร่ บ่ เชื่อแล้วบ่
ใช่ตรงนี้
เจอคุณ
เศร้าเลย
ไอ้รู้ว่าว่าเรา
เนาะ
ไม่รู้ว่า ไอ้มามาเจ้า ไปจากกันอยู่เนาะ อาจารย์เราอยู่
ไอ้ข้างเหรอมั้ง เออคือ คือมันก็ลืมชื่อ ไอ้ข้างเลย
เพื่อที่ว่าน
น้อยพูดเลย
ฮะ
หินใช่อีเนาะ
แล้วแต่ สิบสี่ ไปอีกสองเหรอ ไปอีกวังสองก็ได้
หลายอยู่ดี นะครับทีนี้ก็เทนะครับแบบนี้
ยัง
มันเหนียวบ่
เออ
บอกกันเลยบ่
เห็นบ่ตัวนี้
มันคือกะหูสุด คิดว่า ปลั๊กไฟมา ปลั๊กไฟ
ปูล้มแล้วโทรศัพท์นี่ ปูน
เออหมุนเลยละเห็นเออเชียงยังนั่นแหละฝั่งแล้วก็ปูนขึ้นมา
<laughs> ที่ผมว่า
เออ
โอ้ฝังไม่ได้แล้ว
นี่สว่านไง สว่านแดงง่ายเลย
ตัวส้มนี่
ฝังไม่ได้ มันเห็นอยู่วัด
ทุกเลย
มา ไปย้ายที่ ยันเมิดยุกะละมังนี่ ยันเมิดยุกละพ่อมีพ่อแล้วตัวนั้น
พอดอก
เนาะ
เออพอนะ
ได้ได้นะ
เหนือ
มันจะนอนได้
ทำได้
นี่ผู้ดีก็ชักน้อย นี่ผู้ดีก็ชักน้อย แต่ผู้ดีอยู่แหละทานเลย
แม่นบ่
เออ มันเป็นเหรอ
ห้องกับข้าว อันนี้อันนี้นะบ่คือได้ปากเลย
ไม่เอาวะ ไม่ได้เอาอันโผนั่นไหนเนาะ
ว่า เออเรียก ลงเรียกอะไร ว่า ไปเยอะ
เออ
เพื่อเอาเห็ดปากแหลมมาด้านฟลุปไป
สาม
มันเยอะเนียน
คอยเห็ดเอาเนาะ มันสู้เฮาดอก
มันจะซื้อข้าว
เอา
อืม
เนี่ยนี้
อือ
เนี่ยนี้
เดี๋ยว
ยังคือพอ
ยังหลับนี่
เฮ้อ
ยังหลับยังหลับไม่แย่อยู่
บ่ เขาไปเงี้ยให้เขาใช้เครื่องไป
เออ
ร้อนร้อนเอาเลย
ใส่เสือใส่สว่าน
มันสั่นเลยนะกวักเนาะ ขึ้น
ขาเดียวมันเดียว
มา
เครื่องนึงเอาหมด
เออ พอดี ไม่เท่าละนี่
เนี่ยมึงเนาะ ต้น ว่า สิได้เอาไปใส่นะ เอาชุ่มชุ่มบ่ เพียงมากวาดไหม
พ่อ
ฮะ
พ่อแล้ว
พอละ
เดี๋ยวได้ตัวคุณละบาด
เออ
เดี๋ยวนั้นหมด
เออเพียงมาใส่ มีกำ